ครัวไร้ผงชูรสสวัสดีนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เนะจะชวนมาทำทับทิมกรอบ ซึ่งเป็นอาหารที่เนะชอบมากเลยนะคะ แต่ประเด็นก็คือช่วงหลังมาเนี่ย กินแป้งที่แปรรูปไม่ได้เกิดอาการแพ้ แต่วันนี้โชคดีมากเลยค่ะที่มีไอเดียที่ดี อันนี้คือบีทรูทนะคะ บีทรูทเนี่ยถ้าเราทานสดเนี่ยเขาช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ดีเลยนะ ช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นมากเลยค่ะ โดยเฉพาะมันจะมีสารเบทานินเนาะที่ทำให้เพิ่มออกซิเจนในเลือด ใครที่เลือดน้อยเนี่ยให้หาบีทรูทสดๆมาทานนะ แต่บีทรูท ถ้าสมมุติว่าทานดิบเนี่ยจะได้วิตามิน A วิตามิน B รวมนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทานแบบสุกโดนความร้อนนะ ไอตัวไลโคปีนนะคะที่ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ไลโคปีนที่มีอยู่ในมะเขือเทศนะคะแบบเดียวกันเลย เราต้องผ่านความร้อนเราถึงจะได้ไลโคปีนนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะมาทำทับทิมกรอบหั่น บีทรูทเนี่ยให้เป็นรูปเต๋าสี่เหลี่ยมนะคะเพื่อนๆให้เป็นลูกเต๋าลูกเต๋าแบบนี้ แล้วเราก็ใช้ปริมาณที่พอเหมาะ เพราะบางคนเขาไม่ทานเหมือนเรา เราก็ไม่ต้องทำเผื่อใครก็ได้นะ <laughs> ทำแต่พอดีนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราจะใช้แป้ง แป้งในที่นี้คือแป้งสาคูจากต้นนะคะ เป็นต้นสาคูมันจะหยาบนิดนึง ใครที่ได้เม็ดไปก็เอาไปปั่นแบบนี้ค่ะ ปั่นเหมือนเราปั่นข้าวคั่ว พอเราปั่นเสร็จเดี๋ยวแป้งเขาก็จะแบบเป็นแป้งที่แบบละเอียดนวลเหมือนแป้งทาหน้าได้เลยค่ะ อันนี้ปั่นเสร็จ แป้งสาคูที่จากต้นเนี่ยนะ เอามา adapt ทำเมนูได้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ มันเป็นออร์แกนิกแท้ 100% เนาะ นี่นะคะก็คลุกลงไป คลุกฝุ่นแป้งที่เราได้ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกไปคลุกไปนะ สังเกตกลิ่น ถ้าใครที่มีแป้งชนิดนี้อยู่กลิ่นเขาจะออกเปรี้ยวๆฮะ จริงๆแล้วมันมีแบคทีเรียตัวที่ดีกับร่างกายมากเลยนะคะ ไอ้เจ้าต้นสาคูจากต้นเนี่ย พอเสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำให้เดือด แล้วเราก็เอาไปทำเหมือนทับทิมกรอบ จำได้ไหมคะว่าสมัยเราเรียนเนาะ ครูก็จะสอนให้ทำ ซึ่งเนี้ยชอบกินมากเลยค่ะ แล้ววิธีการนะ น้ำเดือดแล้วเราค่อยๆใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากให้ตัวแป้งมันหนา เพื่อนๆสามารถที่จะเช็คว่ามันสุก ถ้ามันสมมุติมันสุกแล้วแป้งมันบาง ก็ตักแป้งขึ้นมาแล้วเอาไปคลุกกับ แป้งฝุ่น แป้งสาคูเนี่ย อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะคะ คลุกเพิ่มอีกรอบนึง มันก็จะทำให้แป้งเนี่ยหนาขึ้น นี่นะคะมาเช็ค ซึ่งเนี้ยคลุก2รอบ ถ้าใครอยากได้แป้งหนากว่านั้นก็คลุก3รอบได้ค่ะ และไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าความร้อนเนี่ยจะทำให้สารอาหารในบีทรูทเนี่ยหายไป ถ้าเขาโดนความร้อนเนี่ยไลโคปีนเขาจะเพิ่มปริมาณขึ้น ซึ่งไลโคปีนช่วยชะลอวัยด้วยนะ ช่วยต้านมะเร็งด้วย แล้วช่วยทำให้ผิวสวยด้วยนะคะ อันนี้ก็ได้ทับทิมกรอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปทำทับทิมกรอบใส่กะทิ ซึ่งกะทิเนี่ยใช้มะพร้าวสดเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำกะทิ เพื่อนๆสามารถซื้อเป็นแบบคั้นเอาแต่น้ำกะทิได้นะคะ จะบอกว่าการกินที่มาจากธรรมชาติเดิมมันปลอดภัยค่ะ ร่างกายไม่ต้องผ่าน คือเหมือนกับไม่ต้องมีภาระในการไปย่อยสารพิษขับสารพิษเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้กินเนื้อมะพร้าวด้วย ซึ่งมะพร้าวถ้าเพื่อนๆเป็นมะเร็งไม่ต้องการ เขาเรียกว่าฮอร์โมน ธรรมชาติจากน้ำมะพร้าวก็ไม่ต้องทาน เอาแบบสบายใจ อันนี้ ไซรัป เป็นน้ำตาลอินทผลัมแท้ 100% ใครสนใจน้องฮุ้งเขาขายเดี๋ยวนี้จะติด รายละเอียดไว้ใต้คลิป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากจะอร่อย 360 องศานะเพื่อนๆ ใช้น้ำใบเตยนะคะ ต้ม มันจะทำให้หอมแล้วก็กลบกลิ่นของบีทรูท เพราะบางคนไม่ชินกับกลิ่นเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เนะด้วยการกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 สำหรับใครที่อยากมีวิชาอาหารปลอดภัย หนังสือครัวไร้ผงชูรสลดราคาพิเศษ เหลือเพียง 300 บาทค่ะ